สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า channel จ้า วันนี้ฉันอยากเล่านะคะ จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องเอ่อแคมปิ้งเอ่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปแคมปิ้งแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเราก็เลยกลับมาแล้วก็มีความคิดว่าเฮ้ยเราชอบการแคมปิ้งนะ เราอยากไปแคมปิ้งอีก แต่ทีเนี้ยการกางเต็นท์คงจะไม่เหมาะสำหรับเรา เราก็เลยมาหาข้อมูล ก็เลยไปเจอการ Campingcar ซึ่งเป็นการนอนในรถนะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำอุปกรณ์บางส่วนที่มีความจำเป็นจำเป็นต้นๆที่เราต้องมีนะคะ
ฉันอยากเล่าหนีเที่ยว
หนึ่งเลย เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มุ้งหน้าต่าง มุ้งที่ใส่หน้าต่างรถอะค่ะ สงสัยใช่ไหมทำไมถึงไม่เป็นสีดำ อันนี้เรา ดี ไอ วาย เอง ดี ไอ วาย มาจาก มาจากมุ้งห้าฟุตอะค่ะ เพราะว่าที่บ้านเผอิญเปลี่ยนมุ้งห้าฟุตพอดี ก็เลยมาตัดทำ ดี ไอ วาย เป็นมุ้งหน้าต่างของรถนะคะ แล้วก็สอง ไฟส่องสว่าง ไฟส่องสว่าง ของเราเป็นแบบนี้ ขอให้ส่องสว่างได้ก่อน ความสวยงามเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ของเราเป็นแบบนี้นะ ป๊าบ อย่างนี้ค่ะ เป็นแบบ ยู เอส บี นะคะ ชาร์จไฟได้ ไม่ต้องใส่ถ่านนะ แล้วก็พัดลม เดี๋ยวจะร้อนนะคะ ก็ต้องมีพัดลม อันนี้เพิ่งแกะกล่องเหมือนกัน เพิ่งมาเลยวันนี้ เป็นพัดลมแบบนี้นะคะ ยู เอส บี เหมือนกัน ก็ลองก่อน ไม่แน่ใจว่าลมมันจะแรงพอสำหรับเราไหม ก็หนึ่งตัวก่อน ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มนะคะ เออ อะไรอีก ปลั๊กไฟค่ะ ปลั๊กไฟ ถ้าติดไว้ก่อน คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องใช้หรือเปล่า แต่ติดไว้ก่อนค่ะ เพราะบางทีเราอาจจะต้องใช้ไฟในการชาร์จแบตหรืออะไรเงี้ย ก็เตรียมไว้ก่อนก็ดี แล้วก็ถ้าเราอยากนั่งข้างล่าง มีไว้ก็ดีนะคะ เสื่อ เสื่อถ้าบ้านใครมีอยู่แล้ว ถือที่บ้านไปก่อนเลยไม่ต้องซื้อ แต่ของเราอ่ะไม่มี ก็เลยต้องซื้อเป็นเสื่อแบบพับได้ กันน้ำได้นะคะ ก็เล็กกระทัดรัด อันนี้ ปิกนิกก็ได้นะ ไม่ต้องรอไปแคมปิ้ง <laughs> ไปปิกนิกก็ได้ แล้วก็ ถ้านั่งเสื่ออยากได้บรรยากาศแคมปิ้ง มันก็ต้องมีเก้าอี้ใช่ไหมทุกคน คือเก้าอี้เนี่ย ถามว่าจำเป็นไหม สำหรับมือใหม่ยังไม่จำเป็นนะ แต่เราอะซื้อแล้ว เพราะเราอยากได้ อันนี้จะเป็น ยี่ห้อนี้ ซึ่งมันจะเป็นเก้าอี้ในแบบที่ ในแบบที่ไม่ได้มีพนักพิงเต็มเต็มหลัง แล้วก็ไม่ได้มีที่วางแขนวางแก้วนะคะ ก็จะเป็นแบบ สามเหลี่ยมแอ่งอะแล้วเราก็ทิ้งตัวลงไป ชิวๆ ก็จะมีแค่นี้แหละที่ที่ ค่อนข้างจะมีความจำเป็นเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่อย่าเพิ่งซื้ออะไรเยอะเนาะ เดี๋ยวพอไปจริงๆแล้วเราอาจไม่ชอบ อาจจะรู้สึก เอ้ย ยังไม่ชอบ หรือไม่มีเพื่อน หรือ นานๆได้ไปทีอะไรเงี้ย ก็ ไว้ไปแล้วค่อยทยอยทยอยซื้อก็ได้ เพราะเรามั่นใจว่าทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนาไปข้างหน้าแน่นอน เพราะว่าถ้าถ้าเราไปบ่อยๆอ่ะ เราจะเริ่มอยากทำกับข้าวแล้ว เราจะเริ่มแบบ อืม อยากได้โต๊ะทำกับข้าว เตาแก๊สอะไรเงี้ย ถามว่าตัวเองอ่ะ ซื้อหรือยัง ตัวเองซื้อแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้มาแนะนำ นะคะ เพราะว่าอยากให้ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ในส่วนของอาหาร อยากให้เป็นอาหารสำเร็จรูปไปก่อน ถ้าไปคนเดียวนะ แต่ถ้าไปกับเพื่อนก็ได้เลยเต็มที่ แต่สำหรับเราเวลาเราเราไปแคมป์เราไปคนเดียวไง เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมีอุปกรณ์เยอะ เอา เอาเท่านี้ก่อน ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ น่าจะพอแค่นี้แล้วล่ะ เพราะไม่น่าจะมีอะไรแนะนำมากกว่านี้ เดี๋ยว อ้อ ถ้าอยากให้ภายในรถสวยๆ เราต้องมีไฟแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องมีไฟแบบนี้ ประดับในรถนิดนึงนะคะ มันก็จะสวยงาม แต่อันนี้เรายังไม่ได้ไปรถก็เลยเอามาเทสในห้องก่อน ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ เอ่อ คลิปนี้คงไว้แค่นี้ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะพามาดูอะไรกันอีกก็ตามชมเรานะ รักทุกคนค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ช่วงนี้ ในช่วงที่มีโรคระบาดอยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ